สองราศีครับที่ต้องระมัดระวังครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะฮะก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคมนะครับแต่ต้องบอกฮะแต่ละสองราศีนะครับมันมีเรื่องที่ต้องระวังแล้วก็เรื่องดีๆนะฮะก็มีนะเดี๋ยวผมจะพูดนะครับเอามาผสมกันด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าต้องระวังคือแย่อย่างเดียวนะฮะ ดวงดีๆของคุณก็มีครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ ทั้งสองราศีเดี๋ยวมาฟังครับ เรื่องก็เรื่องราศีแรกก่อนนะฮะคือราศีพฤษภนะฮะ ราศีพฤษภครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่ดาวสองดวงเขาย้ายนะฮะคือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารนะครับดาวอังคารเขาย้ายนะครับเป็นห้ากับจุดเกิดเขาเรียกว่าเป็นดวงพินทุบาทนะฮะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับดาวอังคาร เรียกว่าเป็นตัวแทนของคู่ครองคนรักนะครับตัวแทนของเรือนภพวินาศนะฮะและดาวอังคารไปอยู่ในตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับฉะนั้นอย่างแรกก่อนนะฮะช่วงนี้ใช้ไว้วานใคร ไม่ค่อยได้เรื่องครับ ใช้เขาเอาไปทำผิดๆถูกๆนะครับฉะนั้นคุณต้องระวังการสื่อสารคุยเข้าใจไม่ตรงกัน ระวังเรื่องของการใช้ใครแล้วไม่ได้อย่างที่เราต้องการหรือตั้งใจจะไปไหนทำสิ่งใดนะฮะ อาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการอาจจะต้องแบบเปลี่ยนแผนหรือถูกเทหรือว่าจะเสียความรู้สึกหน่อยแทนที่จะได้ไปก็ไม่ได้ไปอะไรนี่ครับคือบางทีต้องก้าวข้าม อารมณ์พวกนี้นิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดวงจะขุ่นมัวในภารกิจที่เราอยากไปอยากทำอยากซื้ออยากกินอยากพบอยากเจอ แล้ว มันมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงหรือว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นครับแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องทุกวันนะฮะ เพียงแต่ว่าบางทีเป็นเออทำไมช่วงนี้เป็นบ่อยจังเออทำไมช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ดังใจบ่อยจังอะไรเงี้ยครับมันจะมีเหตุแบบนี้นะฮะแต่ไม่ใช่มีอะไรเสียหายนะฮะไม่เสียหายนะครับเพียงแต่อาจจะเสียความรู้สึกแล้วก็เสียดายอะไรเงี้ยมากกว่านะฮะโอเคนะ และดาวอังคารนะครับมันยังเป็นตัวแทนของคู่ครองคนรักนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมี วาจาปากเสียงกันบ้างนะฮะหรือว่าขุ่นมัวนะครับในอารมณ์บ้างดาวอังคารอยู่ในเรือนของดาวพุธนะครับระวังการสื่อสารคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะหรือว่าอารมณ์ร้อนนะครับอังคารในเรือนพุธนี่ปากไวนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้เขาพูดวาจาจะแรงขึ้นนะฮะหรือว่าจะไม่ได้คิดว่าเป็นคำแรงแต่ว่า พูดไปแล้วแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกว่ามันแรงนะครับเพราะฉะนั้นการแปลความหมายการตีความหมายนะครับในวาจาในคำพูดของเรามันจะ คลาดเคลื่อนนะฮะบางทีเราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็เรียกว่าระวังระงับระงับระวังปากระวังคำพูดวาจานะครับรวมถึงช่วงนี้พยายามร่วมรวยกันนะฮะมีอะไรก็ใจเย็นๆแล้วก็คุยเรื่องสบายๆชิลๆต่อกันเยอะๆหน่อย ส่วนถ้าใครที่มีแฟนก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทนะครับอ่าเพื่อนที่รู้ลึกนะครับรู้จริงรู้ตื้นลึกหนาบางของเรานะครับไม่แพ้แฟนนะครับเขาเรียกว่าเพื่อนสนิทกันนะครับฉะนั้นระมัดระวังนะฮะการมีปากเสียงหรือคุยเข้าใจไม่ตรงกันหรือว่ามีประเด็นมีปัญหาอะไรที่ทำให้ เรากับเขานะครับมีอารมณ์ขุ่นมัวนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะแต่อย่างน้อยอย่างน้อยก็บอกให้รู้ว่าโอเคนะช่วงนี้ครับอาจจะทำอะไรติดติดขัดขัดหน่อยแล้วก็มีปะทะคารมหรือปะทะอารมณ์หรือไม่ค่อยได้ดังใจนะเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักหรือแฟนเรานะครับนี่คือสิ่งที่คนราศีพฤษภนะครับในช่วงนี้จะพบเจอฉะนั้นหนึ่งฮะใจเย็นๆครับสองพยายามอย่าถือสาความมากฮะข้อสามพยายามคุยเรื่องสบายๆชิวๆกับแฟนเราหรือคนที่เรารักและผูกพันนะฮะแล้วก็สี่เราต้องทำอารมณ์นิดนึงว่าอยู่ๆอาจจะมีการเปลี่ยนแผนตั้งใจจะไปตั้งใจจะกินตั้งใจจะพบจะเจอจะซื้อแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นนะฮะแล้วก็ใช้ไว้วานใครช่วงนี้รู้สึกว่าแม่ทำด้วยตัวเองจะง่ายกว่านะฮะช่วงนี้จะอารมณ์แบบนี้นะครับไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าช่วงนี้ถ้าเรารู้แบบนี้เราก็จะได้เตรียมแผนสำรองนะฮะว่าแน่นอนสัปดาห์นี้คุณจะเจอแบบนี้ทำยังไงดีคุณคิดไว้เลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันจะฝืดๆหน่อยนะฮะอยู่ยากหน่อยนะครับโอเคเนาะแล้วก็ครับเรื่องดีๆนะฮะก็มีครับในช่วงสัปดาห์นี้คือเรื่องของการคุยงานเคลียร์งานจัดการต่างๆนะครับสำเร็จนะ คุณลุยงานเต็มที่ได้นะฮะมันมีเผลอๆมีงานงอกงานอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยอ่านี่น่าสุขนะครับน่าน่าสนุกนะครับแล้วก็อย่างคือในช่วงนี้เรื่องของผู้ใหญ่ยังเมตตาครับถ้ามีเหตุใดที่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครฮะจะสำเร็จนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองก็จะหมุนได้ทันเวลานะฮะการพูดคุยในช่วงนี้นะครับอาจจะติดๆขัดๆก่อนแต่เดี๋ยวท้ายที่สุดเราจะแก้เกมแล้วก็สุดท้ายก็จะผ่านพ้นนะครับในเรื่องที่หนักๆใจได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะแล้วก็แต่เตือนนี้ตอนนี้ครับผมเตือนหนึ่งอย่างครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้จะป่วยไข้ไม่สบายได้ง่ายนะครับโอเคครับต่อมาราศีที่สองนะฮะคือราศีตุลนะครับราศีตุลมีเรื่องดีอะไรบ้างเดี๋ยวก็เรื่องที่ต้องระวังอะไรบ้างนะฮะโอเคนะเอาเรื่องที่ต้องระวังก่อนนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบนะฮะเรื่องแรกครับดาวอังคารเขาย้ายนะฮะมาอยู่ตำแหน่งวินาศครับดาวอังคารคือตัวแทนของเงินทองของคนราศีตุลนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันมารัวๆฮะ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นมารัวๆนะครับ แล้วก็แต่ข้อดีก็ยังหมุนเงินได้ทันนะฮะแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้มันมี ของบางอย่างมันเสียมันพังมันหายนะครับระวังดีๆฮะดาวอังคารวินาศนี่บางทีเงินหายนะครับหรือว่ากระเป๋าสตางค์หรือว่าข้าวของเครื่องใช้บางอย่างมันพังโทรศัพท์เสียโทรศัพท์หายของบางอย่างหาไม่เจอนะครับนี่เป็นช่วงที่ช่วงนี้นะครับมันจะมีเหตุให้เสียทรัพย์สินหรือว่าทรัพย์สินหายหรือว่ากังวลเรื่องทรัพย์สินเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะแล้วก็อย่างครับในช่วงนี้ดาวอังคารเป็นตัวแทนของความรักหรือคู่ครองเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะกันเป็นพิเศษหน่อยนะฮะดาวอังคารอยู่ในเรือนวินาศนะครับมันก็จะมีเหตุปัจจัยให้อารมณ์หงุดหงิดขุ่นมัวบกปุบปรับฉับพลันเกี่ยวกับเรื่องแฟนนะครับหรืออีกอย่างนึงคืออาจจะมีความกังวล อะไรบางสิ่งเกี่ยวข้องกับคนที่เรารักนะครับแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าจะเหตุผลก็ได้ก็ตามเราก็จะเคลียร์แล้วก็จัดการในท้ายที่สุดได้นะครับรวมถึงนะครับในช่วงนี้ที่ต้องดูแลพิเศษคืออารมณ์นะครับ ช่วงนี้อารมณ์จะไวปากจะไวนะฮะแล้วพูดอะไรมันจะมาจากอารมณ์แล้วมันไม่ได้มีเหตุผล บ่อยขึ้น มันก็จะมีความขัดแย้งหรือคนที่ฟังเขาจะรู้สึกแบบไม่เรียกเสียความรู้สึกนะครับฉะนั้นช่วงนี้สงวนท่าทีเวลาอารมณ์เสียนี่คุณถอยเลยนะครับอย่าพูดนะฮะเวลาอารมณ์เสียนี่อย่ากำลังแบบหัวโมโหหัวหน้าคุณจะพิมพ์ใส่ บ่นหัวหน้านะครับในโซเชียลก็อันตรายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังการพูดการอ่านการเขียนการพิมพ์นะครับนี่แหละจุดเด่นนะฮะที่เรารู้ดวงล่วงหน้าจะได้ป้องกันล่วงหน้านะครับจุดเด่นข้อนี้ครับคือเรื่องของมันมีดวง คำพูดวาจานะครับการคุยงานติดต่องานซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จการเจรจาต่อรองเรื่องของการงานสำเร็จมีข่าวดีเกี่ยวข้องเรื่องของการงานด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้ทำอะไรใหม่ๆที่เราอยากทำมานานด้วยนะครับแล้วก็อย่างช่วงนี้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามนะครับก็จะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับฉะนั้นนี่คือจุดเด่นของคนราศีตุลนะครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะฉะนั้นก็ลองนำไปพิจารณาครับอะไรที่ต้องระวังคุณก็เตรียมการล่วงหน้านะครับแต่ว่าช่วงนี้ข้าวของเครื่องใช้เสียหายหรือพังหรือมีปัญหาบ่อยนะครับระวังยานพาหนะด้วยนะฮะ แล้วก็เรื่องดีๆก็ผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือได้ งานถ้าท้ายที่สุดเราจะเคลียร์แล้วก็จัดการได้มีความคืบหน้าในเรื่องการงานดีช่วงนี้ปากดีคุยอะไรก็มีเงินเป็นทองเข้านะครับโอเคนะฮะสองราศีนี้ที่ต้องระวังแล้วก็เรื่องดีๆของของแต่ละราศีด้วยนะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะฮะสวัสดีครับ